มาครับ FORD BRONCO ครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะฮะเปิดรีโมทแล้วเดี๋ยวลุยกันครับนี่เรามาลุยตรงแอ่ง ลำน้ำธรรมชาติดูนะฮะ ดูดิจะรอดไหมไป เลยลุย ดูครับ ไม่ตกน้ำเป็นใช้ได้นะฮะนี่มันจะลั่นดูรอบๆนะ ดูครับ โอ้โห รู้อยู่นะรู้อยู่นะคือแบบ มีติดลมแล้วครับเรียบร้อยเฮ้ยยังได้ป่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะพุ่งลงน้ำไหมนะ ก็ถือว่าเป็นการลุยธรรมชาติครั้งแรกของคันนี้ครับไม่รู้ว่ากลับไปจะรอดไหมนะแต่ ลุยไปเรื่อยๆครับ นี่ สุดอะสุดจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมันจะถลายลง ระวังตกนะครับเขามีป้ายเตือนแล้วนะฮะแต่ผมจะตกโอ้ยจะคว่ำแล้วครับผม โอ้โหเรียบร้อย คว่ำเรียบร้อยตกหลุม ลุยแค่ลุยหญ้าเลยนะมีคว่ำแล้ว ถ้าแล่นไปแล้วไปคว่ำตรงนั้นนะฮะทำไงอ่ะลุยไหมลุยได้ไหมอ่ะไป เขาเรียกว่า หญ้าแบบ หญ้าหนานะฮะ ลุยครับลุยต่อครับ ลุยอยู่ลุยอยู่ เขาเรียกว่าเกิดมาแกร่งครับ เดี๋ยวมาดูขับจากด้านหน้ามาครับ ไฟก็เท่อยู่นะเนาะเห็นไหม เป็นการลุยที่ เราควรจะไปลุยอิฐลุยอะไรหรือเปล่า ไปครับ โอ้เย่ ลุยยากครับ โอ้โหหญ้าจมเลย อ้อมมาหนึ่งรอบ โอ้ยคว่ำอีกแล้ว ติดลมนะ อ่ะ เรียบร้อยไป